เคนะฮะก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากท่านผู้ชมนั้นแท็กเวลาด้วยแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเวลานี้สนุกมากเลยนะอันนี้ผมชอบมากขอบคุณครับ
ใครก็ได้แท็ก jump scare ให้หน่อย เวลากูมาดูกูจะได้ไม่ต้องกลัว
<laughs> มืดเว้ยอันนี้คือต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว chapter ที่1กูเจออะไรอ่ะ
กูโอ้
เอ๊ะขวานขวานขวาน
ไหน
ช่องช่องหัว
Here's Johnny. เกมผีกันเหรอเกมผีนี่มีอาวุธว่ะกด spacebar เพื่อ dash นี่ไง monster ตัวแรกที่เราจะสู้กับมันอ่ะนี่เฮีย Necromorph ไอ้สัสโมเดลเป็น Necromorph เลยเนี่ย
ตายยัง
มันตายแล้ว ตายแล้วใช่กูจำโมเดลมันได้ Necromorph
เต็มขวานพร้อมจามหัวสัตว์ประหลาดยังฝน
พร้อม
Necromorph นี่ตัวแหละ
ใน Dead Space เว้ยมันเป็นตัว
อ๋อ
Necromorph ใช่ไหม
ไม่ใช่เสียง
อ๋อพัดลมไอ้เหี้ยเสียงพัดลมป่ะ
ข้างหลังเหี้ย
ไอสัตว์ Necromorph ไอ้เหี้ยไม่ใช่มาโผล่หลังๆนี่แหละในเกมจริงมันก็โผล่ไอสัตว์คุยเลยคุยเลยกูขายมาจากไหนแล้ว
เฮ้ยมันมีสองตัวมันมีสองตัวอี เฮ้ยฮิวก่อนไอ้เหี้ยรีบออกเถอะไอ้เหี้ย dash dash
ในเกมจริงไม่น่ากลัวกว่านี้
เฮ้ยไฟดับ ไม่ใช่เรากลับไปทางเดิมใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคไปต่อไปต่อโอ้เป็นหน้ามืดอีกแล้วไอ้เหี้ย อ่าฮ่ากลัวใช่บอสประตูปิด
ล็อกซะด้วยเจริญแล้วโอ้โหนี่ไง
เอ้ยแต่ cutscene เท่ว่ะถ้าเปิดเตะโอ้โหเหี้ยโตโคตรเงาเลยโฟนเปิดเสีย
boss fight เหี้ยทางไหน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยกูล้ม
ช่วยกันตีช่วยกันตีมันจะตายแล้วเหมือนกัน เราแลกกับมัน
หมายถึงมันหรือมันหรือเรา
นี่มัน Dark Souls นี่มันบอส
ไอ้โฟนฮิวเออ
บอส Dark Souls ลงมา
เอาไอ้โฟน
ไอ้เหี้ยเราเตะออกจากเซิร์ฟไปเลย
ไม่นะมันจะตายมันจะตาย ไม่กูจะตายมึงไม่กูตีไม่กูตี มึงโดนไอ้อะไรวะในคอมมอมาตบหน้าวูบเลยเนี่ยกูเล่น chapter 3ได้เนี่ยเหี้ย
กูวาไปแล้ว
เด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  โอ้ยโอ้ยกูมองอะไรกูมองไม่ถนัดเลยเว้ยไอ้มุมกล้องโคตรเหี้ยเลยไอ้โฟมันอยู่ไหน โอ้ยตายเย้ เย้
เสียงเหี้ย
<laughs>
ประตูเปิดแล้ว
ไม่ใช่ประตูทางนั้นแต่เป็นประตูทางที่เราเคยเดินผ่านมาแหละเราต้องเดินกลับเว้ยโฟนเปิดประตู โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยทางออกว้าวไปแล้วจ้ากระโดดกระโดดยับกระโดดยับ <laughs>
Yeah.
ต่อ chapter 3